นี่นะครับ GC311 ใช้คู่กับมือถือ iPhone นะครับ ใช้มือคู่ถึง iPhone มือถือ iPhone ซึ่งจะใช้ได้ก็ต้องมีสาย HDMI กับสาย HDMI to HDMI แล้วก็มีหัวแปลง ซึ่งหัวแปลงเป็นหัวแปลงของแท้ของ Apple นะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะเสียบตัวสายนี้กับมือถือไปก่อนนะครับ หลังจากเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บ ภาพก็ยังขึ้นไม่ขึ้นมานะครับสำหรับ OBS จะสังเกตว่าเสียงมันหายไปแล้ว ก็หมายถึงว่าเสียงอ่ะมันเข้าไปในตัวกล่องเรียบร้อยแล้ว แต่แค่ว่าภาพยังไม่ขึ้นใน OBS งั้นเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันครับ ขั้นแรกเลยเปิดโปรแกรม OBS เสร็จปุ๊บ เนี่ยครับ วิธีการตั้งค่าก็คือมาที่ล่างซ้ายครับผมตรงคำว่า Source ครับผม แล้วก็กดรูปบวกครับผม ส่วนการ์ด Capture นี้จะอยู่ในหมวดของ Video Capture Driver นะครับ กดเข้าไป คราวนี้เราก็ตั้งชื่อครับ อันนี้ผมไม่ตั้งชื่ออะไรเลย ผมกดโอเคไป จะสังเกตว่าภาพของเกมขึ้นมาแล้วครับ ถ้าภาพของเกมยังไม่ขึ้นมาสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับคำว่า Driver ซึ่งตัว GC311 นี้ Driver ของเขาจะชื่อว่า Live Game Mini ครับผม ซึ่งเราก็กดมา กดมาเสร็จปุ๊บสังเกตว่าภาพขึ้น แต่อย่าลืมตั้งค่าเสียงครับผม ตั้งค่าเสียงโดยการเลื่อนลงมาครับผม เลื่อนลงมาเสร็จปุ๊บจะเป็นคำว่า Audio Output Mode ครับ ตรงนี้เราก็ตั้งเป็นว่า Output Desktop Audio เสียงมันก็จะออกไปที่ลำโพง หรือว่าที่โน้ตบุ๊กหรือว่าหูฟังเราครับ เรากดเลย กดเสร็จปุ๊บอย่าลืมติ๊กนะครับ Use Custom Audio แล้วกดโอเคครับ จะสังเกตว่าเสียงเกมก็จะออกมาที่คอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีตั้งค่าของไมค์ครับผม ถ้ากรณีเราอยากตั้งค่าไมค์ด้วย แล้วก็ Audio ด้วยกดตรงนี้ครับผม กดรูปเฟือง แล้วกด Advanced Audio Property ครับผมก็ขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ ไม่ว่าจะเป็นตั้งค่าเสียงไมค์หรือว่าเสียงเกม ว่าอยากจะออกเพิ่มขึ้นหรือออกเท่าไหร่ก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้ครับสำหรับอันนี้ก็ถือว่าจบการแนะนำวิธีการใช้ AverMedia GC311 กับอุปกรณ์ Apple แล้วก็ใช้กับ OBS นะครับ ขอบคุณครับ